สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Gas Bus Go Bogus นะครับผมวันนี้เนี่ย BG รีวิวรองพื้นเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะเปิดแตกต่างจากทุกๆครั้งไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรามาในธีมของ Jesnova นะครับ ก็คือว่าแตกต่างเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อย่างแรกเลยก็คือว่าเปิดในสถานที่ที่แตกต่างนะครับ ก็คือว่าไม่ได้เปิดอยู่กับไฟกับฉากอย่างเดิมใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นรองพื้นเหมือนเดิมตัวเดิมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting นั่นเองนะครับ ที่เอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าทุกคนจำได้ไหมว่าคราวที่แล้วก็ใช้ primer ไปแล้วก็บ่นกับตัวเองว่าแบบเอ๊ะแล้วฉันจะใช้ทำ primer ทำไมวะแล้วมันจะแบบเห็นศักยภาพของรองพื้นเขาไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะวันนี้นะครับก็เลยทำตามคำขอของคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็คือว่าเอากลับมาทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้ใช้ primer นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ primer แต่ว่าแต่งทุกอย่างเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะทั้งแป้งที่ลงทั้งแบบว่า skincare อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างลงเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบของรองพื้นตัวนี้แบบไม่มี primer กันเลยครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับผมจะจะเป็นยังไงก็ติดตามดูกันกันแล้วกันเนาะไปครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับ แล้วก็เราอยู่ที่เมกะบางนานะ วันนี้มาไกลมากเพราะว่าวันนี้มีงานที่ EVEANDBOY ที่เมกะบางนานี้นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มากับพี่หนึ่งนะฮะแต่ว่ามากับคุณกิฟต์เย้เย้ทำไม เย่อะไรงงนะฮะก็เอ่อผ่านมาสองชั่วโมงแล้วตอนนี้บ่ายสองนะครับทุกอย่างยังปกติดีอยู่มากๆเลยนะฮะยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม และเราก็มาหาอะไรทานกันนะครับ กับ Vista Cafe อันนี้เป็นเค้กแครอทสุดที่รัก แล้วก็คุณกิฟต์นะฮะ ไปกินกันดีกว่า สิ่งนี้นะครับทุกคนคือกาแฟผสมกับชาไทย ซึ่งอร่อยมาก
จริงเชื่อ
อะไร
จริงเชื่อ
จริง จริงที่สุด เราจะมากินเค้กแครอทกันนะฮะ ของโปรดของเรา อืม ดีงาม มันหากินยากมากเลยอะเค้กแครอทแบบเนี้ย อืม ตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะมากินข้าว เดี๋ยวมาอัปเดตรองพื้นนิดนึงนะครับ หลังผ่านไป สี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็เป็นรอยแมสขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงจมูกยังอยู่ดีอยู่นะฮะ แล้วก็ข้างนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ โดยรวมแล้วก็คือยังโอเค แล้วก็ไม่ได้มีความมันออกมาด้วยนะใดๆก็แล้วแต่มากินข้าวกันดีกว่า นี่นะฮะคุณหลาน บ๊ายบายกล้องนะ <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับที่ไม่ได้อัปเดตตอนหกโมงเนี่ยเพราะว่ารถติดอยู่บนถนนนะครับวันนี้แบบรถติดมากแล้วประเด็นก็คือว่าบ้านกะดาไกลจากเมกะบางนามากเวอร์ใช้เวลาแบบไปกลับอะอย่างเขาเรียกอะไรนะขาละสองชั่วโมงขาไปสองชั่วโมงขากลับอีกสองชั่วโมงก็คือเหมือนกับว่าฉันไปเชียงใหม่จ้ะแม่ แล้ววันนี้คือหงุดหงิดกับเมกะบางนามากคือบอกตามตรงนะว่าถ้าใครไม่ใช่เจ้าถิ่นใครไม่ได้อยู่แถวนั้นนะฮะไม่แนะนำให้ไปวันเสาร์อาทิตย์เด็ดขาดเพราะว่าคนเยอะมากๆแล้วแบบแย่งกันเดินแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวสุดฤทธิ์นะฮะแล้วก็เออวันนี้หงุดหงิดเมกะบางนาอย่างหนึ่งคือร้อนมากเป็นห้างที่แบบร้อนที่สุดในปัตตภีแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละถ้าแบบว่าผู้บริหารมาก็แนะนำว่าเสาร์อาทิตย์นะฮะเพิ่มแอร์แรงๆสักนิดนึงก็จะดีที่สุดนะครับผมเพื่อเพื่อความสุขของคนไปเดินเนาะ <laughs> กัดเหงื่อแบบเหงื่อแตกอะบอกตามตรงนะอ่ะมาอัปเดตเอ่อรองพื้นกันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นชั่วโมงที่เจ็ดแล้วนะครับทุกอย่างก็ยังปกติดีอยู่นะก็รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะครับข้างนี้เป็นข้างที่ใช้แปรงนะครับก็จะเป็นการปกปิดที่ไม่ได้แบบไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นเนาะแล้วก็ส่วนข้างนี้เป็นข้างที่ใช้มือนะครับรู้สึกว่ายังแบบแน่นยังโอเคอยู่นะฮะแล้วก็รอยที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นแมสพาดผ่านอะไรเงี้ยนึกออกปะก็รู้สึกว่ามันก็กลืนกลืนไปแล้วเนาะในส่วนของจมูกในส่วนของความมันเนี่ยมันก็มีออกมานั่นแหละนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาไม่ใช่รองพื้นที่ matte ขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความคุมมันเนี่ยเขาก็เลยอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนึกออกใช่ปะแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับกัดว่ารองพื้นตัวนี้ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีการแบบหลุดลอกมันอาจจะเป็นรอยนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นหลุดลอกเหมือนกับตัวคลินิกที่เคยทดลองไปเนาะแล้วก็บริเวณจมูกอย่างเงี้ยครับเห็นปะมันไม่มีเป็นคราบเป็น cakey อะไรเงี้ยไม่มีแนวนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าตัวนี้ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ในระยะเวลาเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับใดๆก็แล้วแต่เราจะยังไม่หยุดทดลองนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองต่อไปก่อนนะครับผมว่าชั่วโมงที่แปดหรือว่าชั่วโมงที่เก้าที่สิบอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับแล้วก็วันนี้อยากพามาแนะนำสมาชิกที่บ้านให้รู้จักหนึ่งคนนะครับก็คือลิชชี่ ลิชชี่ใช้รองพื้นเปล่าลิชชี่ใช้รองพื้นไหมครับนี่นะครับกิจวัตรประจำวันของเราก็คือต้องมานั่งเกาคอมานั่งลูบหัวให้น้องเขานะฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบหกนาทีแล้วนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมสามทุ่มสี่สิบหกเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเท่ากับว่ากัสเนี่ยแต่งหน้ามาทั้งหมดนะครับทดสอบรองพื้นตัวนี้มาทั้งหมดเนี่ยเก้าชั่วโมงสี่สิบเท่าไหร่นะสี่สิบหกนาทีได้แล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีกับเมื่อคลิปที่แล้วเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เราก็จะมาเช็คเรตติ้งกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่ะ ซึ่งกัสนะครับก็ได้จดเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับจดคู่กันกับตัวที่ทา primer เลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเช็คเรตติ้งนะครับมันจะมีหลายๆเรื่องที่เรายังคงให้คะแนนเท่าเดิมเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของ packaging อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับในเรื่องของการปกปิดการปกปิดแกก็ยังคงให้ห้าเต็มเท่าเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของความชุ่มชื้นทาไปก็ยังชุ่มชื้นต่อให้ไม่มี primer ก็ยังชุ่มชื้นเหมือนเดิมก็เลยให้ห้าเต็มเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเกลี่ยง่ายก็ให้เท่าเดิมเลยนะครับก็คือสี่เต็มห้าเนาะแล้วก็เรื่องของ packaging ที่มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาห้าเต็มเท่าเดิมนะครับผมส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็คือในเรื่องของสีว่าเขาไม่ drop นะครับก็ยังคงให้เท่าเดิมนะครับที่ห้าเต็มนั่นเองแต่ทีเนี้ยครับทุกคนมันมีความ peak อยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีสามเรื่องหลักๆครับที่ตอนที่ไม่ได้ทา primer กับทา primer มันมีความแตกต่างกันซึ่งเป็นความแตกต่างกันที่กันก็รู้สึกแบบประทับไม่ใช่ประทับใจเป็นความแตกต่างที่กันก็รู้สึกทึ่งอยู่เหมือนกันอ่ะก่อนแรกก่อนอื่นไม่ใช่ก่อนแรกก่อนแรกคืออะไรก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันใกล้ๆกันก่อนเลยว่านี่นะครับคือ finish ที่ไม่ได้ทา primer นะครับนี่ผ่านไปสิบชั่วโมงแล้วนะครับก็ยังคงเป็นแบบนี้นะครับวันนี้เรามีการเปิดไฟเพิ่มไฟให้ทุกคนได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าผิวมันเป็นแบบนี้นะฮะอืมอันนี้คือข้างที่ใช้แปรงในการลงนะครับแล้วก็ส่วนข้างนี้เนี่ยใช้มือในการลงอะไรแบบนี้เนาะหนึ่งแหละมันมีความมันเกิดขึ้นมาชัดเจนสองนะครับมันจะมีการหลุดนะครับออกมาบ้างนิดหน่อยก็คือบริเวณปลายจมูกอย่างนี้นะครับส่วนข้างนี้เนี่ยที่มันโดนแมสไปอะไรไปนะครับก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้หลุดจนน่าเกลียดนะครับแต่ว่าถามว่ามีหลุดไหมมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะฮะแล้วก็ส่วนในเรื่องของอาการแบบ cakey ข้างจมูกเอยอะไรเอยอะไรแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องการคุมมันตอนแรกที่กัสให้ไปตอนที่ทา primer เนี่ยกัสให้ไป สี่จุดห้า ใช่ไหมแต่ว่าแบบที่ไม่ได้ทา primer แบบตอนนี้นะครับกัสให้เขาไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะครับคือหักลงมา ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับส่วนในเรื่องของการติดทนทุกคนจำได้ไหมว่าตอนที่กัสทา primer เนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับกัสให้เขาไปที่ สี่ คะแนนเต็ม ห้า คะแนนใช่ไหมกัสก็ยังคงให้เขาเท่าเดิมเลยทุกคนคือมันก็มีการหลุดนะแต่ว่ามันไม่ใช่การหลุดที่ดูแบบดูเห็นได้ชัดว่าโหรองพื้นหลุดออกมาลอกออกมาจนแบบน่าเกลียดมากเวอร์อย่างที่ทุกคนเห็นที่มันประจักษ์แก่สายตาของคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้ว่าเออผิวมันยังดูโอเคอยู่ทั้งที่กัสไม่ได้ซับหน้าเลยไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยกัสก็เลยให้เขาไปที่สี่เต็มห้าอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็คือในเรื่องของความสบายผิวที่กัสบอกไปในคราวที่แล้วว่าตอนที่ทา primer เนาะว่ากัสเนี่ยให้เขาแค่สามคะแนนเต็มห้าคะแนนเพราะกัสรู้สึกว่ามันมีความคัน คันตรงบริเวณแบบรอบๆปากบริเวณที่ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ก็อยากจะบอกว่าพอไม่ได้ทา primer แล้วอะครับกัดให้เขาไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนอะเออคือให้เยอะกว่าตอนที่ทา primer อะเพราะกัดมีความรู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้ใช้ primer แล้วหน้าเบาสบายกว่าตอนนั้นเยอะมากๆเลย อันนี้ต้องขออภัยทางแบรนด์ด้วยจริงๆ แต่ว่าเราอยากจะพูดจากใจจริงๆเนาะว่าเออไม่ทา primer แล้วมันไม่รู้สึกคันเลยอะจริงๆ มันสบายผิวมากๆ เหมือนไม่ได้ทาอะไรบนหน้าเลยอะเราก็เลยให้คะแนนไปตามนี้จริงๆเว้ยแล้วก็ในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการทำความสะอาด ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าในแบบที่ไม่ทา primer เนี่ยมันจะเอาออกยากหรือว่าเอาออกง่ายมากกว่ากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าก็ใช้อันเดิมนะครับ New Formula กับ Bioderma นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยกัสก็ clean หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าหน้าสดมากนะครับผมซึ่งสำลีที่กัสได้ใช้ในการเช็ดตัวนี้ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับแบบที่ไม่ได้ทา primer เนี่ยกัสใช้ไปทั้งหมด เจ็ด แผ่นด้วยกันครับทุกคนเฮ้ยทำไมมันเยอะกว่าคราวที่แล้วอ่ะก็เอาเป็นว่าในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับกัสให้เขาไปที่ สาม เต็ม ห้า คะแนนนะครับผมตามมาตรฐานของเราเลยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมว่าเราก็จะไม่ชี้นำคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับว่าคุณผู้ชมควรจะซื้อหรือไม่ซื้อแม้ว่าจะมีบางคนไปซื้อมาแล้วก็ตามนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เชื่อใจกัสในการที่จะเอ่อแนะนำรองพื้นให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันเนาะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับยังไงขอร้องนะครับกับขอร้องพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับกัสหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปของกัสนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเวลาที่กัสลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้ขึ้นไปแจ้งเตือนที่เครื่องของทุกๆคนนั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับผมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับยังไงวันนี้กัสไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ